ปฏิทินภาพมหามงคล คุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม ของขวัญล้ำค่าในวาระปีใหม่ ปฏิทินที่รวม สิบสอง ภาพแห่งความเมตตาของคุณแม่บุญเรือน ภาพจริงที่หลายคนศรัทธาและบูชามานานหลายสิบปี ตั้งบนโต๊ะก็เป็นสิริมงคล หมดปียังนำภาพไปใส่กรอบบูชาได้ต่อ ถือเป็นของขวัญล้ำค่าที่มอบให้ใครก็อิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับ กระดาษอย่างดีบรรจุในกล่องสวยหรู เหมาะสำหรับเป็นของขวัญล้ำค่าในวาระปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ปฏิทินแห่งศรัทธาที่ควรมีไว้บนโต๊ะของทุกคน เมตตานำทางชีวิตตลอดปีและตลอดไป ออกแบบโดยอาจารย์ทศพลจังพนิชกุล ช่างภาพรางวัลพระราชทาน ผู้ออกแบบปฏิทินดีเด่นหลายรางวัล ด่วน มีจำนวนจำกัด สนใจบูชาได้ที่ วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพเท่านั้น